ทรัพยากรน้ำ น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด สิ่งมีชีวิตจะดำรงอยู่ไม่ได้ถ้าขาดน้ำ เนื่องจากเซลล์ของสิ่งมีชีวิตต่างก็ประกอบด้วยน้ำเป็นหลักมากกว่า70%น้ำเป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิตนานาชนิด และยังเป็นสภาพแวดล้อมที่ก่อให้เกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตกลุ่มต่างๆ ก่อนที่จะพัฒนามาดำรงชีวิตบนบก สำหรับมนุษย์นั้น น้ำมีความสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในกระบวนการทางชีวภาพของร่างกาย เพื่อการบริโภค อุปโภค และในกระบวนการพัฒนาสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม ในการดำรงชีวิตของเราแต่ละวัน ร่างกายต้องการน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 1 ลิตร เพื่อรักษาสมดุลของกระบวนการทางชีวเคมีของร่างกาย เช่น การย่อยอาหาร การขับถ่ายของเสีย เป็นต้น สำหรับสังคมเกษตรกรรมที่มีการสูญเสียเหงื่อมาก อาจต้องการน้ำมากกว่าวันละ 5 ลิตร สำหรับการอุปโภคและบริโภคนั้น ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมา เราต้องใช้น้ำในการล้างหน้า แปรงฟัน ประกอบอาหาร ซักผ้า ล้างจาน ใช้ในห้องสุขา ทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ และเรายังใช้น้ำในการสัญจรไปยังที่หมายปลายทาง ในส่วนของภาคการเกษตร น้ำมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งการเพาะปลูกและการปศุสัตว์ นำไปสู่ผลผลิตที่สมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหารของมนุษย์ ในภาคอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตและพัฒนาอย่างรวดเร็ว น้ำเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในกระบวนการผลิต การแปรรูป การหล่อเย็น และการขนส่งลำเลียงสินค้าออกสู่ตลาด มนุษย์เรายังใช้ประโยชน์จากน้ำเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ หลังจากทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย โดยเรามักนิยมไปพักผ่อนตามน้ำตก ทะเลสาบ ล่องแก่ง เที่ยวเกาะ และยังมีการเล่นกีฬาทางน้ำอีกหลากหลาย ทั้งว่ายน้ำ สกีน้ำ กระดานโต้คลื่น เรือยาง ซึ่งให้ความสนุกสนาน และยังเป็นการออกกำลังกายที่ดี จากกิจกรรมทั้งหมดที่มนุษย์ใช้ประโยชน์จากน้ำนั้น หากจำแนกผู้ใช้น้ำออกเป็นกลุ่มต่างๆ จะพบว่าภาคการเกษตรและการชลประทานมีการใช้น้ำสูงสุด ตามด้วยภาคอุตสาหกรรมและภาคครัวเรือน นอกจากนั้นยังพบว่าความต้องการการใช้น้ำเพิ่มสูงขึ้นในทุกภูมิภาคทั่วโลก โดยความต้องการใช้น้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนี้ เกิดจากประชากรโลกที่เพิ่มมากขึ้น และการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมนั่นเอง จากความต้องการการใช้น้ำที่เห็นในภาพ นักเรียนคิดว่า แหล่งน้ำที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ได้มาจากแหล่งใด และมีเพียงพอให้ประชากรโลกใช้ได้นานเพียงใด เป็นที่ทราบกันดีว่า โลกกลมๆใบนี้ มีน้ำอยู่ประมาณ 3 ใน 4 ส่วนของผิวโลก คิดเป็นพื้นที่ครอบคลุมถึง71%และมีปริมาณน้ำประมาณ 1,360 ล้านลูกบาศก์กิโลเมตร น้ำจำนวนดังกล่าวนี้ ส่วนใหญ่เป็นน้ำเค็มในทะเลและมหาสมุทร รวมกันประมาณ97.4%ส่วนที่เหลือเป็นน้ำจืดประมาณ2.6%และที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริง มีเพียง0.014%เท่านั้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น จึงขอนำส่วนน้ำจืด2.6%นั้น มาขยายเป็นสัดส่วนเต็มร้อยอีกครั้ง จะได้ภาพดังที่เห็น ซึ่งน้ำจืดอันน้อยนิด ส่วนใหญ่ถูกเก็บอยู่ในรูปภูเขาน้ำแข็ง ธารน้ำแข็ง และหิมะแถบขั้วโลก หรือคิดเป็น68.7%ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ และอยู่ในรูปใต้ดิน30.1%ซึ่งมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ได้บางส่วน ขณะที่แหล่งน้ำผิวดินที่มนุษย์ใช้ประโยชน์มากที่สุด มีอยู่เพียง0.3%เท่านั้น โดยแหล่งน้ำผิวดินที่มีการนำมาใช้ประโยชน์นี้87%เก็บอยู่ในรูปน้ำในทะเลสาบน้ำจืด11%อยู่ในรูปหนอง บึง สระน้ำ และอยู่ในรูปแม่น้ำ ลำธาร2%โดยทั่วไป น้ำจืดที่มนุษย์ใช้ประโยชน์ได้นั้น มีการหมุนเวียนเป็นวัฏจักร เมื่อเป็นเช่นนั้น ทำไมจึงมีการรณรงค์อนุรักษ์และจัดการทรัพยากรน้ำตามสื่อต่างๆ และปัญหาของทรัพยากรน้ำโดยเฉพาะน้ำจืด แท้จริงแล้วมีอะไรบ้าง และเกิดจากสาเหตุอะไร ปัญหาทรัพยากรน้ำในปัจจุบันอาจจำแนกได้เป็น3ประเด็นใหญ่ๆ คือ การขาดแคลนน้ำ การที่น้ำมากเกินไป หรืออุทกภัย และการเกิดมลพิษทางน้ำ หรือน้ำเน่าเสีย ซึ่งทั้งหมดมีสาเหตุที่แตกต่างกัน ภาวะขาดแคลนน้ำเกิดจากหลายสาเหตุ ทั้งจากกระบวนการตามธรรมชาติ และกิจกรรมของมนุษย์ สาเหตุจากธรรมชาติได้แก่ การกระจายของปริมาณน้ำฝนที่ไม่สม่ำเสมอ หรือที่เรามักได้ยินว่า ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ในพื้นที่ที่มีฝนตกน้อย จึงมักประสบปัญหาอยู่บ่อยๆ ในส่วนของมนุษย์เอง การขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรม และการเพิ่มขึ้นของประชากร ส่งผลให้ความต้องการน้ำมากขึ้น ทำให้น้ำไม่เพียงพอกับความต้องการ การขาดแคลนน้ำยังเกิดได้ในพื้นที่ที่มีการนำน้ำใต้ดินมาใช้ประโยชน์มากเกินไป ทำให้น้ำไหลซึมมาทดแทนไม่ทัน ส่งผลให้เกิดปัญหาดินทรุดตัว และในพื้นที่ที่มีการตัดไม้ทำลายป่า การทดแทนของน้ำใต้ดินจะเกิดได้น้อย เนื่องจากน้ำฝนที่ตกลงมา จะไหลบ่าลงสู่ที่ต่ำอย่างรวดเร็ว และเหลือน้ำเพียงส่วนน้อยที่ไหลซึมลงสู่ชั้นใต้ดิน น้ำที่ไหลบ่านี้ก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำตามมาคือ การเกิดอุทกภัย สร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สิน และระบบเศรษฐกิจอย่างมากมาย โดยอุทกภัยครั้งใหญ่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2554 นอกจากนี้ น้ำบ่ายังพัดพาตะกอนดินจากที่สูง ลงมายังแหล่งน้ำด้านล่าง ทำให้เกิดปัญหาแหล่งน้ำตื้นเขิน ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้ และนำไปสู่ปัญหาการขาดแคลนน้ำได้เช่นกัน สุดท้ายคือปัญหาน้ำเน่าเสีย หรือปัญหามลพิษทางน้ำ หมายถึง การที่น้ำมีสารปนเปื้อนในระดับที่ทำให้คุณภาพน้ำเปลี่ยนไป จนมนุษย์และสิ่งมีชีวิตไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ มลพิษทางน้ำเกิดจากหลายสาเหตุ แต่ที่สำคัญและเป็นที่ทราบกันดี คือน้ำทิ้งจากแหล่งชุมชนประเภทต่างๆ เช่น น้ำเสียจากแหล่งที่พักอาศัยและสถานประกอบการต่างๆ น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม เหมืองแร่ ที่มักจะมีสารเคมี หรือสารพิษปนเปื้อน รวมถึงน้ำเสียจากการทำเกษตรและปศุสัตว์ ซึ่งมักมีสารอินทรีย์หรือสารเคมีจำพวกยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้าปนเปื้อนในปริมาณสูง ปัญหาน้ำเสียนี้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมาก แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่า น้ำที่เราเห็นอยู่มีสภาพอย่างไร เกิดภาวะมลพิษหรือไม่ เราสามารถใช้วิธีการตรวจสอบมลพิษทางน้ำได้หลายวิธี โดยการใช้ดัชนีชี้วัดต่างๆ เช่น อุณหภูมิ ความขุ่น ความเป็นกรด เบส ปริมาณออกซิเจนละลาย หรือเรียกสั้นๆว่า ค่า DO ค่า BOD ค่า COD ปริมาณโลหะหนัก สารฆ่าแมลง แมลงน้ำบางกลุ่ม ตลอดจนแบคทีเรียกลุ่มโคลิฟอร์ม หรือฟีคอลโคลิฟอร์ม เป็นต้น แต่ที่นิยมตรวจสอบคือค่า DO และค่า BOD ในน้ำทั่วไปจะมีออกซิเจนจากชั้นบรรยากาศ และจากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชน้ำละลายอยู่ ซึ่งออกซิเจนนี้มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่หายใจโดยใช้ออกซิเจน ค่า DO นี้จะแปรผกผันกับอุณหภูมิและความเข้มข้นของแร่ธาตุในน้ำ นอกจากนี้ ค่า DO สามารถลดลงได้อย่างรวดเร็ว หากเกิดปรากฏการณ์ยูโทรฟิเคชัน โดยปกติ แหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไป มีค่า DO ประมาณ 5-8 มิลลิกรัมต่อลิตร หากมีค่า DO ต่ำกว่า 3 มิลลิกรัมต่อลิตร จะถือว่าเป็นน้ำเสีย สำหรับค่า BOD นั้น ย่อมาจากคำว่า Biological Oxygen Demand ซึ่งหมายถึงปริมาณออกซิเจนที่จุลินทรีย์ใช้ย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำ ถ้าในน้ำมีสารอินทรีย์ปนอยู่มาก จุลินทรีย์จะต้องใช้ออกซิเจนปริมาณมากด้วย แหล่งน้ำใดมีค่า BOD สูง แสดงว่าแหล่งน้ำนั้นเน่าเสียมาก ตามมาตรฐานสากลจะหาค่า BOD ภายใน 5 วัน ที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส ซึ่งทำโดยการวัดค่า DO เริ่มต้น และค่า DO ของน้ำในวันที่ 5 และนำมาหักลบกัน ถ้าค่า BOD สูงกว่า 100 มิลลิกรัมต่อลิตร จัดว่าเป็นน้ำเสีย นอกจากตัวชี้วัดทางเคมีทั้งสองค่านี้ เราอาจประเมินคุณภาพน้ำ โดยใช้ดัชนีชี้วัดทางชีวภาพอย่างง่าย เช่นแมลงน้ำได้ เนื่องจากแมลงกลุ่มต่างๆ มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น หากพบแมลงชีปะขาว แสดงว่าแหล่งน้ำนั้นยังมีคุณภาพดี หากพบตัวอ่อนแมลงปอหรือจิงโจ้น้ำ แสดงว่าน้ำมีคุณภาพในระดับปานกลาง และหากพบริ้นน้ำจืด ซึ่งทนต่อภาวะการขาดออกซิเจนได้ดี แสดงว่าแหล่งน้ำนั้นกำลังเน่าเสียเป็นต้น อย่างไรก็ตาม ในพื้นที่ต่างๆที่คุณสมบัติพื้นฐานแตกต่างกัน เช่น ความเค็ม ค่า DO ความเสี่ยงต่อสารพิษปนเปื้อน ดังนั้นจึงมีการกำหนดค่ามาตรฐานคุณภาพแหล่งน้ำขึ้น เพื่อใช้ในการตรวจสอบคุณภาพ หรือใช้ในการควบคุมป้องกันไม่ให้น้ำเน่าเสียจนยากต่อการแก้ไข ตัวอย่างที่แสดงให้เห็นเป็นข้อกำหนดบางประการของค่ามาตรฐานแหล่งน้ำผิวดิน และเกณฑ์คุ้มครองทรัพยากรสัตว์น้ำจืด สำหรับค่ามาตรฐานฉบับเต็ม และค่ามาตรฐานของแหล่งน้ำประเภทอื่นๆ สามารถดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษ จากความสำคัญของทรัพยากรน้ำและปัญหาที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นในปัจจุบัน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องหาทางแก้ไข และบรรเทาปัญหา และป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเพิ่มขึ้น การแก้ไขปัญหาน้ำในปัจจุบันต้องทำอย่างบูรณาการ เนื่องจากมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหลายส่วน ทั้งภาคครัวเรือน การเกษตร และธุรกิจอุตสาหกรรม การจัดการน้ำยังต้องพิจารณาทรัพยากรอื่นๆประกอบด้วย เช่น ป่าไม้ ดิน และทรัพยากรชีวภาพอื่นๆ เพื่อรักษาความเป็นปกติของระบบนิเวศ การจัดการน้ำจึงต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกคนที่สำคัญ หากพิจารณาตามหลักอนุรักษ์วิทยา เราสามารถจัดการปัญหาน้ำได้หลากหลายวิธี ทั้งการเก็บกัก การป้องกัน การบำบัด การฟื้นฟู เป็นต้น ตัวอย่างการจัดการทรัพยากรบางวิธีการได้แก่ การป้องกันปัญหาทรัพยากรน้ำที่ต้นเหตุ ที่ทุกคนสามารถลงมือปฏิบัติได้จากตัวเราเอง โดยการใช้น้ำอย่างประหยัด ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ ช่วยกันขจัดเศษอาหาร ไขมัน ก่อนการล้างภาชนะต่างๆ และไม่ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆ ลงแหล่งน้ำ ในส่วนของเจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการ ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยไม่ทิ้งน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำโดยตรง และจะต้องมีการบำบัดเพื่อให้คุณภาพน้ำดีขึ้น ตามกำหนดมาตรฐานคุณภาพน้ำ ก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ การสงวนพื้นที่ป่าต้นน้ำ และการจัดชั้นคุณภาพลุ่มน้ำ เพื่อให้มีน้ำใช้อย่างยั่งยืน ประเทศไทยมีการจัดชั้นลุ่มน้ำ และกำหนดมาตรฐานในการดูแลและใช้ประโยชน์ดังนี้ ลุ่มน้ำชั้น 1A เป็นพื้นที่สูง มีร่องน้ำเป็นจำนวนมาก มีความลาดชันสูง ควรที่จะสงวนไว้เป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธาร มีสภาพป่าสมบูรณ์ ลุ่มน้ำชั้น 1B ลักษณะทั่วไปคล้ายลุ่มน้ำชั้น 1A แต่มีสภาพที่ถูกทำลาย หรือดัดแปลงการใช้ประโยชน์ก่อนปีพุทธศักราช 2525 25 ลุ่มน้ำชั้น 2 มีความเหมาะสมต่อการเป็นต้นน้ำลำธารรองจากลุ่มน้ำชั้น 1 มีความลาดชันระหว่างร้อยละ 30-50 สามารถใช้ประโยชน์ในกิจการที่สำคัญ เช่น เหมืองแร่ หรือป่าเศรษฐกิจ ลุ่มน้ำชั้น 3 มีลักษณะเป็นที่ดอน หรือบริเวณที่ลาดตีนเขาที่มีป่าปกคลุม มีความลาดชันระหว่างร้อยละ 25-35 สามารถนำมาใช้ประโยชน์ด้านกิจการป่าไม้ ปลูกไม้ผลยืนต้น ลุ่มน้ำชั้นที่ 4 เป็นพื้นที่บริเวณเนินเขาหรือขั้นบันได หรือช่วงเชื่อมต่อระหว่างที่ราบลุ่มกับเชิงเขา ความลาดชันระหว่างร้อยละ 6 ถึง 25 สามารถใช้พื้นที่เพื่อการเกษตรกรรม โดยเฉพาะพืชไร่ ลุ่มน้ำชั้น 5 เป็นพื้นที่ที่อยู่ในที่ราบลุ่ม หรือเนินลาดเอียงเล็กน้อย ความชันน้อยกว่าร้อยละ 5 สามารถใช้พื้นที่เพื่อการเกษตรกรรม โดยเฉพาะพืชไร่ ทำนา และกิจการอื่นๆ การสร้างเขื่อนและอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่นิยมในอดีต เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับทำการเกษตร โดยเฉพาะในฤดูแล้ง เขื่อนบางเขื่อนยังใช้ประโยชน์ในการผลิตไฟฟ้าอีกด้วย ปัจจุบันโครงการขนาดใหญ่นั้นอาจทำได้ยาก และมีผลกระทบวงกว้าง จึงมีการเปลี่ยนวิธีการ โดยหันมาสร้างอ่างเก็บน้ำและฝายขนาดเล็ก ซึ่งสามารถใช้เก็บกักน้ำและชะลอความเร็วของน้ำได้ การรณรงค์ให้ความรู้และสร้างความตระหนักให้กับทุกคนในสังคม เห็นคุณค่าของทรัพยากรน้ำ และร่วมกันอนุรักษ์น้ำคนละไม้คนละมือ ในส่วนของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรน้ำ มีหลายหน่วยงานทำงานร่วมกัน หน่วยงานที่สำคัญได้แก่ กรมชลประทาน ที่มีหน้าที่จัดหาน้ำเพื่อการเก็บรักษา ควบคุม ส่งระบายหรือแบ่งน้ำเพื่อการเกษตร การผลิตพลังงาน การสาธารณูปโภค และการอุตสาหกรรม ตลอดจนป้องกันความเสียหายอันเกิดจากน้ำ และการคมนาคมทางน้ำในเขตชลประทาน ภายใต้กรมชลประทาน ประกอบด้วยหน่วยงานย่อยต่างๆ เช่น สำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา สำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ สำนักส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เป็นต้น กรมชลประทานยังต้องทำงานประสานกับกรมอุตุนิยมวิทยา ในการคาดการณ์ปริมาณน้ำ และยังทำงานร่วมกับกรมการปกครอง ซึ่งมีหน้าที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานระดับสากลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำ ตัวอย่างเช่น International Water Management Institute ซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ได้รับความร่วมมือจากหลายประเทศ ในการหาแนวทางการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน World Commission on Dams หรือคณะกรรมการเขื่อนโลก ที่มีหน้าที่การหาแนวทางบริหารเขื่อนใหญ่ ๆ ให้จัดการน้ำมีประสิทธิภาพ Food and Agriculture Organization of the United Nations หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ FAO ทำหน้าที่ประเมินสถานการณ์ทรัพยากรน้ำของโลก และหาแนวทางการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน อย่างไรก็ดี การจัดการน้ำเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนและทุกภาคส่วน การร่วมกันป้องกันและลงมือแก้ไข เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้ทรัพยากรน้ำที่มนุษย์สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อันน้อยนิด คงอยู่และนำมาใช้ประโยชน์ได้ต่อไป